ดึงดึงลงแต่เดี๋ยวมันหนาว
อืม
เออพุ่นละสามสี่มันละกองอยู่น่ะ
มันกำลังตัดไม้ นะครับ
เนี่ยเอารถ
รอมึงดู นะครับกำลังเฮ็ด เขียวหื้อลงน้ำนะครับ
เหลี่ยมซื่อๆนะฟันหน้าแข้งเจ้ากับบ่เขา
ไว้ถ้า กัดปลานะครับ หนาวมาแล้วนะครับ
หน่อยคนบ่เขาอีหลีกันหลายคนมันเขา
อ่าโอเคครับพี่น้อง
ไอ้ฟันงาได้
นี่ครับเป็นกำลังมัดนะครับนี่ มัดเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดไว้นะครับ แล้วก็เอาลงน้ำ นะครับเอาไปไว้เป็น กลุ่มไผกลุ่มมันนะครับให้ปลามาอยู่เวลานั้นเขาก็เอา เหือตัวนี้ขึ้น เขาก็หว่านแหนะครับเขาอีสานบ้านเขาก็ว่าเหือปลา นะครับอากาศหนาวเขาก็ไม่เฮ็ดเหือปลานะครับ พี่น้องอ่ะโอเคครับ ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเอาลงน้ำนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ อืมกำลังมัดเชือกดึงลงไปนะครับ โดยพ่อใหญ่พามนะครับ อืมเพิ่นกำลังดึงลงไปแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ กำลังเอาลงมานะครับ
มาทานครับ
แล้วก็ ลงไปทางแม่น้ำนะ
พูดโอ้ทางไว้
ลูกแยมกำลังดึงลงไปครับพี่น้อง อ๋อกำลังดึงลงไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง การเฮ็ดเหือป่านะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ อากาศหนาวๆนะครับเฮ็ดเป็นเหือ นะครับ ไว้ถ้าดักปลาเวลาปลามันมามันก็จะมาอยู่นี่นะครับ พี่น้อง บ้านเฮาวิธีการทำมาหากิน นะครับน้ำลดเฮาก็ มาตึกเอานะครับ เฮาก็เอาไม้ขึ้นนะครับ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้นะครับ พี่น้อง อ่ะโอเคครับ ติดตามชมกันอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนเสร็จนะครับ ต้องเอาไม้ซักไว้นะครับ พี่น้อง
จะมาเร็วๆนะเหยียบ
คันเวลาน้ำมาเนี่ยมันจะไปน้ำน้ำ นะครับ ต้องเอา ไม้เอาหยังซักไว้
ในลงเอาลงรถ
นะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องมาติดตามชมกัน นะครับ ต่อไปว่าจะเป็นจังไดนะครับเฮ้อเพิ่นก็เอาลงไว้ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ อ่ะนี่พี่น้อง
ลงมา จะไปพูดหรอ
อืม
เอาไปเอาไป
เพิ่นก็เฮ็ด ที่แล้วแล้วนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ นะครับมาอัปเดต การเฮ็ดเหือป่า ให้เบิ่งนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า เอ็ม พี หน้า นะครับสีแม่นหยังนะครับ พี่น้อง พ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ พี่น้องสวัสดีครับ